Oh my god <laughs> เราเจอในส่วน diamond คุณผู้ชมโอ้โห diamond 2ก้อนนะฮะ3ก้อนคุณผู้ชมแล้วก็4ก้อนนะครับโอ้โห5ก้อน6ก้อน7ก้อน8ก้อนโอ้โห โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปหาแร่ภายในเกม Minecraft กันแต่ว่าการหาแร่ของเราภายในวันนี้นะฮะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า easy มากๆเลยฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับปกติแล้วนะฮะคุณผู้ชมเวลาเราเล่นเกม Minecraft นะฮะเวลาเราจะหาบล็อกบล็อกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคือเราก็ต้องไปค้นหามันถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถให้บล็อกนั้นน่ะมาหาเราได้ล่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นยังไงผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากๆเลยนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปดูไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับเวลาเราโยนไปตรงพื้นที่ตรงไหนปุ๊บนะฮะแร่น่ะมันจะผุดขึ้นมาจากใต้ดินเลยนั่นเองอ๋อ ซึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะและผมคิดว่าสาย miner เนี่ยน่าจะชื่นชอบมันอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมก่อนเราจะไปเล่นงานสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับ Minecraft เรากำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะฮะก็คือ Minecraft เวอร์ชัน1.9 กันนั่นเองฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชม Minecraft มันอยู่ภายในเวอร์ชัน1.9 นะฮะเป็นเวอร์ชันที่เก่ามากๆเลยนะครับซึ่งภายในกล่องนี้นะฮะจะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะฮะอย่างแรกเลยก็คือ Block of Iron นะฮะก็คือบล็อก iron กันนั่นเองอันที่2นะฮะเป็น Diamond Ingot นะครับและอันที่3เนี่ยก็จะเป็นบล็อก Redstone กันนั่นเองหลักๆนะฮะคุณผู้ชมเราต้องมีทั้งหมด3อย่างนี้นะครับโดยที่ Diamond เนี่ยจะมีทั้งหมด2ก้อนนะครับวิธีการใช้งานนะฮะง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมให้เราเนี่ยทำการโยนเจ้าตัว iron เป็น1อันนะครับแล้วก็ diamond 2นะฮะแล้วก็บล็อก redstone 1อัน ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเรียกมันว่าเป็นเจ้าตัว ore miner แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งความพิเศษของเจ้าตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับมันสามารถทำการดึงแร่นะฮะที่อยู่ภายในใต้ดินน่ะขึ้นมาหาเราได้เลยนั่นเองนะฮะบางคนจะสงสัยนะฮะว่ามันคืออะไรใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมท่านนะฮะไปดูกันนะครับ อย่างเช่นว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเราไม่รู้นะฮะว่าตรงนี้น่ะมันมีแร่อะไรบ้างนะฮะเราเพียงแค่ทำการโยนไอตัวแร่ ingot อันนี้นะฮะลงไปที่พื้นนะครับหลังจากนั้นน่ะแร่ที่อยู่ด้านใต้บล็อกดินนี้นะฮะมันจะผุดขึ้นมานั่นเองอ๋อเอานะคุณผู้ชม1 2 3โยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับว้าว <laughs> มันขึ้นมาในรูปแบบนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โหมันขึ้นมาจากกระดอกเห็ดเลยทีเดียวนะฮะซึ่งดูเหมือนกับ location นี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะเจอในส่วนของ coal เยอะมากๆเลยนะฮะโอ้โหขึ้นมาไม่หมดคุณผู้ชมโอ้โหเยอะมากๆเลยฮะคุณผู้ชมหลังจากเราเห็นอยู่นะตอนนี้นะฮะก็จะมีทั้งเหล็กนะฮะ coal ทอง redstone นะครับแล้วก็จะมี lapis ด้วยนะฮะบางคนจะสงสัยว่ามันดึงขึ้นมาจริงๆหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลอง game mode 3ลงไปดูกันนะฮะว่าด้านล่างนี้นะมันมีแร่หรือเปล่านั่นเองนะครับคือมันโดนดึงขึ้นมาทั้งหมดเลยนะเว้ยคุณผู้ชมง่ายๆนะฮะตรงละแวกนี้น่ะคือมันจะหายไปหมดเลยนั่นเองนะฮะในส่วนของแร่เนี่ยมันจะผุดขึ้นมาอยู่บนดินอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับข้อดีของมันเลยนะฮะคุณผู้ชมทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องลงไปข้างล่างเพื่อทำการขุดหาแร่อะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะคุณผู้ชมนะผมจะลองดึงตรงนี้แล้วกันนะโอเคเอานะคุณผู้ชม1 2 3โว้ไปแล้วฮะคุณผู้ชมนี่หุยเหมือนกับว่าตรงนี้จะมี redstone เยอะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น coal เรียบร้อยแล้วนะฮะจะมีอย่างอื่นบ้างไหมคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะเหล็กสักหน่อยโอเคมีเหล็กสักนิดนึงนะฮะอันนี้น่ะจะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมก็มีทั้งเหล็กนะฮะแล้วก็ coal นะครับแล้วก็ redstone นั่นเองนะฮะมันขึ้นมาในรูปแบบนี้ผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งแจ๋วมากเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองดูตรงอื่นกันบ้างนะฮะถ้าเกิดเป็นภูเขาได้ไหมแน่นอนฮะคุณผู้ชมว่าบนภูเขาเนี่ยเราก็สามารถทำการโยนลงไปได้ด้วยเช่นกันนะฮะเอาเป็นว่าเราจะลองตรงนี้แล้วกันนะถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะด้านล่างนี้มีโคใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคเราจะลองโยนตรงนี้ดูนะฮะ ขอเป็นพื้นดินละกันนะฮะเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ1 2 3โยนลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ ได้ทั้ง coal นะฮะ redstone นะครับแล้วก็ lapis กันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าดึงมาแบบเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมถึงพื้นที่มันจะไม่อำนวยก็ตามนะครับเราได้ทั้ง iron มาด้วยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดฮะคุณผู้ชมทองก็ได้นะฮะเรามาลองดูด้านล่างซิว่าโดนดึงไปหรือเปล่านี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนที่เราก่อนโยนเจ้าตัว iron ไปเนี่ยเหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเจ้าตัว coal ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะฮะ coal เนี่ยมันโดนดึงไปเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วมันไปอยู่ไหนมันก็มาอยู่ด้านบนนี้กันนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะทีนี้นะครับหลังจากเราทำการลองในส่วนของพื้นไปนะฮะหรือว่าจะเป็นภูเขาไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองบนแม่น้ำกันดีกว่านะฮะว่าบนแม่น้ำเนี่ยเราสามารถโยนได้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะ1 2 3โยนลงไปเรียบร้อยแล้วว้าว บนแม่น้ำนะฮะคุณผู้ชมมันก็สามารถหาแร่ให้เราได้นะครับแต่ดูเหมือนกับพื้นที่ตรงนี้นะฮะมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะอับจนมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมว่าแม่งมีแต่โคทั้งนั้นเลยนะครับเฮ้ยอาจจะมีเหล็กหล่นมาหน่อยนึงโอเคโอเคมีเหล็กมาสักหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้นะฮะมันตอบโจทย์ของคุณผู้ชมได้เห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถึงจะโยนบนน้ำนะครับยังไงโอ้ my god เราเจอในส่วน diamond คุณผู้ชมโอ้โห diamond 2ก้อนนะฮะ3ก้อนคุณผู้ชมแล้วก็4ก้อนนะครับโอ้โห5ก้อน6ก้อน7ก้อน8ก้อนโอ้โห 9 ก้อนคุณผู้ชมโอ้โห ไม่นึกไม่ฝันเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของ diamond ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราโยนลงไปบนพื้นนะฮะคุณผู้ชมมันก็จะไม่มีอะไรรองรับให้เราใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแม่น้ำนะครับมันจะมีแผ่นหนึ่งขึ้นมานะฮะก็คือแผ่นหินนั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนกับว่ามันทำการรองแร่ให้เราอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแอ่งน้ำลึกละฮะคุณผู้ชมลองแอ่งน้ำลึกๆนะ ตรงนี้ผมว่ามันก็พอที่จะลึกให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะคุณผู้ชมโอเคเราลองโยนลงไปดูนะครับว้าวก็ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตการดูดีๆเลยนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่ามันจะไล่นะฮะตั้งแต่ระดับบนนะฮะลงไปถึงระดับล่างนะฮะบนสุดก็เป็นโคไล่ลงไปนะฮะก็จะเป็นเหล็กอะไรในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็เจอ diamond อีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> เจอ diamond นะครับ redstone ทองนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มี lapis เล็ดหนึ่งด้วยนะฮะซึ่งนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในป่าในเขาอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมคือเราก็สามารถที่จะทำการโยนมันไปได้เลยนะครับถ้ากับว่าทุกที่นะฮะเราสามารถโยนได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองตรงทรายดีไหมคุณผู้ชมตรงพื้นที่ทรายนะฮะตรงนี้มีแอ่งทรายเล็กๆน้อยๆให้เราได้ทำการทดสอบกันนะครับโอเคเราลองโยนไปดูคุณผู้ชมดูซิว่าถ้าเกิดเป็นทรายเนี่ยขึ้นมาไหมนะฮะเป็นทรายก็ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดพื้นที่มันสูงในรูปแบบนี้นะผมคิดว่าแร่เนี่ยมันก็น่าจะเยอะขึ้นนะฮะพอแร่เยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาก็คืออาจจะแหลกอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับเจอ coal แล้วก็ redstone อู้ redstone อยู่ตื้นมากเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เจอ lapis นะฮะแล้วก็เจอทองนะฮะโอ้ก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราโยนจากที่สูงมากๆนะฮะผมคิดว่าแร่มันต้องเยอะใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราโยนลองโยนจากบนภูเขาแหละฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดบนภูเขาในรูปแบบนี้ผมคิดว่าแร่มันต้องเยอะบ้างแหละฮะคุณผู้ชมจริงไหมเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเอาตรงนี้เลยละกันนะคุณผู้ชม1 2 3โยนลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะดูซิคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> มันหายไปไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันหายไปแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> What the heck <laughs> มันหายไปว่าคุณผู้ชมหรือว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหรือว่าจะไกลรัศมีก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอันนี้นะผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่าพื้นที่เรากำลังใช้คำสั่งนี้อยู่นะฮะโอ้ my god เราเจอ emerald คุณผู้ชมโอ้โห มันเป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าเราจะเจอจริงๆภายในเกม Minecraft นะฮะเพราะว่ามันหายากมากๆเลยฮะคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้นะฮะเราเจอในส่วนของตัว emerald นะครับแล้วดูเหมือนกับว่าพวกเนื้อสัตว์เนี่ยก็เด้งออกมารัวๆเลยนะฮะโอเคเราก็เก็บมาหน่อยนะกันนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่านี้จะเจอแค่ประมาณ 3-4 แร่เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆเลยครับคุณผู้ชมมันมีในส่วนของ emerald นะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมรอบสุดท้ายแล้วนะครับเราอยากลองตรงกลางแม่น้ำที่มันใหญ่ๆในรูปแบบนี้นะฮะเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามาหาแร่กลางแม่น้ำใหญ่ๆในรูปแบบนี้น่ะเราจะเจอแร่ที่มันดีๆบ้างหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเจอแต่อะไรที่มันแบบเบสอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับเอานะคุณผู้ชมเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม1 2 3 โยนลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับว้าวเหมือนกับว่าจะเจอ redstone ก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ตามด้วยเหล็กนะฮะแล้วก็ coal นะฮะอู้ได้ diamond มาเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชม1 2 3 4 5 6นะฮะได้มาทั้งหมด6ก้อนกันนั่นเองนะครับสรุปโดยรวมเลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับแร่อันนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะและผมคิดว่าสาย miner เนี่ยไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันทั้งประหยัดเวลานะฮะเวลาเราแข่งอะไรประมาณนี้น่ะไม่จำเป็นต้องลงไปถึงใต้ดินถ้ำอะไรประมาณนี้เลยนะฮะเพียงแค่ทำการโยนเจ้าตัว iron ที่มันลงบนตัวนี้ไปนะผมคิดว่าคุณผู้ชมก็ได้แร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย